สวัสดีครับ กับผมนายบุญส่ง อิวนาผมอยู่ที่หมู่ที่1ตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ หลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ในหลักของธรรมะของพระพุทธเจ้าวันนี้ผมก็จะนำเสนอ ทิฏฐธรรมมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ในปัจจุบัน4อย่างครับ ผมก็จะ นำเสนอหัวข้อมีดังนี้นะครับนะ ข้อที่1อุทธ สัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่น ในการประกอบ เครื่องเลี้ยงชีวิตก็ดีในการศึกษา เล่าเรียนก็ดี ในการทำธุระ หน้าที่ของตนก็ดี 2. อารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วย การรักษา คือ รักษาทรัพย์ที่แสวงหามาได้ด้วยความหมั่น ไม่ให้เป็นอันตรายก็ดี รักษาการงานของตนก็ดี ไม่ให้เสื่อมเสียไปก็ดี 3. กัลยาณมิตรตา ความมีเพื่อนเป็นคนดี ไม่คบคนชั่ว 4. สม ชีวิตา ความเลี้ยงชีวิต ความ ตามสมควร แก่กำลังทรัพย์ที่หามาได้ ให้ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก นี่คือหัวข้อที่ผมจะ นำเสนอท่าน ในวันนี้ครับ ก่อนอื่นผมต้องขออารัมภบทสักนิดนะครับนะเพื่อที่จะให้ท่าน ได้ มีข้อคิดในเรื่องของการนำพระธรรมคำสอนมาประพฤติปฏิบัตินั้นมันต้องมี แนวคิดก่อนครับนั่นก็คือความเชื่อ ท่านเชื่อว่า พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วอันนี้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องครับ ดังนั้นในเรื่องของเอาหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาเป็นเครื่องนำทาง ของตนเองนั้น ก็จะเดินทางไปสู่ความสำเร็จนั้น ได้ดีกว่า เครื่อง อุปกรณ์เครื่องนำทางอื่นๆครับ ที่ปัจจุบันนั้นท่านอาจจะ ประสบความสำเร็จบ้าง ประสบความล้มเหลวบ้างนั่นก็คือในเรื่องของ เรายังไม่โฟกัสหรือเพ่งไปสู่จุด เป้าหมาย ของท่าน อย่างจริงจังครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะพยายามนะครับนะโฟกัสหรือเพ่งไปตรงสู่ของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ถ้าเรามีหลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ชั้นเยี่ยมนะครับนะที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จในทุกๆอาชีพครับ ดังนั้นผมก็จะอธิบายในเรื่องของ อุฏฐานะสัมปทานะครับนะถึงพร้อมด้วยความหมั่น อันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่สำคัญครับความขยันหมั่นเพียรนนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนนั้น จะประสบความสำเร็จนั้นต้องมี ความขยันหมั่นเพียรครับ ความขยันหมั่นเพียรต่อ กิจหรือหน้าที่การงานของตนเองนั้น เป็น สิ่งที่จำเป็นมากครับถ้าคนเรานั้น อยากจะสำเร็จในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนั้นก็จะต้องมีความขยันหมั่นเพียร เป็นเบื้องต้นครับ ท่านจะสังเกตนะครับนะคนที่ มีความขยันหมั่นเพียรมีความอดทนสู้กับงานหนัก ก็จะประสบความสำเร็จไวกว่าที่คนไม่ได้ใช้ความขยันหมั่นเพียรมาเป็นเครื่องมือครับ ดังนั้นผมก็จะพยายามนะครับนะ นำหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาเป็นเครื่องมือในเรื่องของประกอบ กิจการงานต่างๆเพื่อ หา นะครับนะเลี้ยงชีพ โดยในทางที่ชอบครับ ดังนั้น ความขยันหมั่นเพียรนี้มันอยู่ตรงข้ามกับความขี้เกียจครับ ถ้ามีความเกียจค้านเข้ามาครอบงำเมื่อไร นะครับนะความยากจนของท่านก็จะเข้ามาสู่แทนที่ นะครับ แต่ถ้าท่านมีความขยันหมั่นเพียร แล้วท่านก็จะ มีความ สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะเรา ขยันเพื่อที่จะ ประกอบการงาน หรือประกอบกิจ ในเรื่องของการยังชีพหรือการเลี้ยงชีพของท่านได้ครับ ถ้าท่านมีความขยันมีความหมั่นเพียร ท่านก็จะ มุ่งไปสู่เป้าหมายของท่านนั่นก็คือ ความอยู่ดีมีสุข อยู่กันด้วย ความมั่งคั่งและยั่งยืน ก็ต้องใช้หลักของขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการงานของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆต้องมีหลักในเรื่องของความขยันหมั่นเพียรที่จะประกอบสัมมาอาชีพ นำไปสู่ในเรื่องของ การพอกินพอใช้ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขครับ ผมจะยกตัวอย่าง นะครับนะ ในเรื่องของความขยันหมั่นเพียร ผมก็จะยกตัวอย่าง ตัวของลุงบุญส่งเองนะครับนะที่ พยายามเอาชนะในเรื่องของความเกียจค้าน ถ้าลุงบุญส่งนะครับนะมีความเกียจค้าน ลุงบุญส่ง ก็ จะต้องยากจนต่อไปนั่นก็คือจะต้องพึ่งพา ลูกหลาน นะครับนะมาเป็น ที่พึ่ง แต่ลุงบุญส่งนั้นได้คิด อยู่แล้วว่าถ้าเราหวังแต่จะพึ่งลูกหลาน มาเป็นที่พึ่งนั้นค่อนข้างที่จะยากลำบากเพราะว่า ใน เขาเรียกว่าเศรษฐกิจ ปัจจุบันนั้นมันก็มีความผันผวนมีความ เขาเรียกว่าการ หาเลี้ยงชีพนั้นค่อนข้างที่จะยากขึ้นครับนั่นก็คือในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกิดโรคระบาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ดินฟ้าอากาศที่ การประกอบทำ มาหากินนั้นก็จะต้องอาศัยในเรื่องของ เขาเรียกว่าฟ้าฝนในเรื่องของ ภูมิศาสตร์ในเรื่อง หารายได้นั้นถ้าเกษตรกรนั้นก็ต้องอาศัย เรื่องของ ดินฟ้าอากาศเรื่องของ ฝนเรื่องของ ธรรมชาตินะครับนะที่จะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่างแน่นอนถ้าใคร มีแนวคิดหรือมีการพลิกแพลงในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพ ท่านก็จะ อยู่รอดปลอดภัยได้ครับ แต่ถ้าเรา ไม่หาทางที่จะพลิกฟื้นหรือหาทางพลิกแพลงหรือหาทางที่จะ สู้กับปัญหา อุปสรรค นะครับนะที่จะเกิดในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพแล้วนั้นท่านก็อาจจะนะครับนะ อาจจะ ท้อถอยอาจจะไม่คิดจะสู้นะครับนะ คิดว่าทำอะไรนั้นก็มีแต่ นะครับนะ ขาดทุนขาดรอนหรือ ในเรื่องที่ขาดขวัญกำลังใจตัวนี้นั้นลุงบุญส่งก็ขอ เสนอแนวคิดว่าตรงนี้นั้นอย่าท้อครับ ถ้าท่านท้อท่านก็อย่าใกล้คนที่มีความท้อนะครับนะคนที่ จะทำอะไรนั้น ก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ท่านก็อย่าอยู่ใกล้นะครับนะเพราะว่าถ้าท่านอยู่ใกล้เมื่อไหร่ท่านก็จะติด นะครับนะนิสัยของคนท้อไปด้วยนะครับ ท่านจะต้องเข้าหาในเรื่องของคนที่มีไฟหรือคนที่มีพลังบวกนะครับคนที่ มีแนวคิด สร้างสรรค์นะครับนะคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นไปได้ทั้งนั้นถ้าเราเพียรพยายามครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บนโลกนี้ ได้มีความสำเร็จ นะครับพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งนั่นก็คือคนที่ มีไฟมีพลังบวกคิดอะไรนั่นก็ เป็นในเรื่องที่เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ นี่คือเป็นข้อเสนอแนะว่าให้ท่านนั้นต้องอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังบวกคิด สร้างสรรค์แต่ในสิ่งที่ดีๆมีคุณภาพที่จะทำให้ท่าน บรรลุถึงเป้าหมายนั่นก็คือในเรื่องของความ อยู่ดีมีสุขมั่งคั่งและยั่งยืน แล้วเป้าหมายในอนาคตนั่นก็คือความร่ำรวยทั้ง เงินทองและ ทั้ง ทรัพย์ภายในนั่นก็คือนะครับอริยทรัพย์7ที่ผมได้เคยออกคลิปไปนะครับนะนั่นคือคุณงามความดีนะครับ ถ้าท่าน สร้างสรรค์หรือ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนิสัยที่ดีๆนั้นก็จะติดท่านได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าหากว่าท่านไปอยู่ใกล้ชิดคนที่ ท้อถอยคนที่โมโหง่ายคนที่วิพากษ์วิจารณ์นินทาแต่คนอื่นท่านก็จะติดนิสัยในเรื่อง นั้นไปด้วยนะครับ นี่คือข้อคิดแนวทางที่จะให้ท่านให้อยู่ห่างกับคนที่ท้อถอย คิดอะไรก็เป็นไปไม่ได้คิดอะไรก็ กลัวจะลำบากยากจน นั่นก็เป็นสิ่งที่ ขาดโอกาสของท่านนะครับที่จะพัฒนาตัวเองครับ ดังนั้นผมก็ พยายามที่จะให้ข้อคิดในเรื่องของ สู้กับชีวิตสู้กับในเรื่องของ ความยากลำบาก นะครับนะอย่างลุงบุญส่งนั้น โอกาสที่ผมจะ เล่าในเรื่องของภูมิหลังหรือประวัติของลุงบุญส่งนั้นเดี๋ยวโอกาสต่อไปนั้นผมก็จะเล่าในเรื่องของภูมิหลังและ ประวัติของลุงบุญส่งที่เป็นนักต่อสู้อย่างไรครับ ทีนี้ผมก็ไม่อยากจะเป็นเรื่องของอวดตัวนะครับแต่ก็ต้องจำเป็นที่เราจะต้อง ให้กำลัง ใจกับตัวเองให้ เขาเรียกว่าให้รางวัลกับตัวเองที่เป็นคนสู้คนไม่ท้อถอยคนที่ มุ่งไปสู่ในเรื่องของการพัฒนาทั้งในเรื่องของด้านวัตถุและจิตใจนะครับขึ้นมาสู่อีกในระดับหนึ่ง นี่คือในเรื่องของ ผมลุงบุญส่งนั้นก็จะต้องนำเสนอท่านในโอกาสต่อไปครับ แต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ อุทธสัมปทานะครับนะในเรื่องของถึงพร้อมด้วยความหมั่น นะความขยันหมั่นเพียรในการประกอบสัมมาอาชีพในการเลี้ยงชีพ ก็ดีในการศึกษาเล่าเรียนก็ดี ในการทำธุระหน้าที่ของตนก็ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้น ท่านพระพุทธเจ้าได้สอนมาแล้วกว่า นะครับนะ 2,500 กว่าปี นะถ้าท่านนำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มาประพฤติปฏิบัติท่านก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับนะ เพราะว่า เราฝึกอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแน่นอนครับเราฝึกเป็นคนขยันก็จะเป็นคนขยันติดนิสัยของท่านท่านฝึกเป็นคนขี้เกียจท่านก็จะเป็นคนขี้เกียจตลอดไป นี่คือในเรื่องของ การฝึกตัวเองนะครับนะที่จะต้อง ฝึกให้ติดเป็นนิสัยให้ได้ ไม่ว่าจะในการศึกษาเล่าเรียนก็ดีนะครับเดี๋ยวนี้ลุงบุญส่งนั้นก็ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในเรื่องของดูใจของตัวเองในพัฒนาจิตใจของตัวเอง เราจะต้องจดจ้องว่าจิตใจของเรานั้นไป ยึดถืออะไรที่ไม่เป็นสาระต้องสละทิ้งให้หมดในสิ่งที่ ไม่ดีที่เราคิดติดเกาะติดอยู่ตลอดนำมาก็หนัก นะครับนะลุงบุญส่งนั้นพยายามนะครับนะสลัดทิ้งในเรื่องของความคิดนิสัยเป็นทางลบ หรือสิ่งต่างๆที่มันเป็นไปได้นั้น ก็สลัดทิ้งให้หมดคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ครับ ถ้าเราคิดอย่างนี้บ่อยๆติดนิสัยแล้วท่านก็จะมีพลังบวกขึ้นมามหาศาลครับนั่นก็คือพลังแฝงนะครับนะที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ ได้อย่างแน่นอนผมกล้าการันตีครับ แต่เที่ยวที่ท่านยังไม่ประสบความสำเร็จนั้นก็อย่าท้อถอยนะครับนะเพราะท่าน ยังฝึกตัวเองนั้น ไม่ติดเป็นนิสัยไม่ต่อเนื่องนะครับนะถ้าท่านฝึก ให้ติดเป็นนิสัยต่อเนื่องอะไรจะมารั้งมาสุดให้ท่านนะครับเป็นคนท้อถอยนั้นเป็นไปได้ยากครับ นี่คือในเรื่องของแก้ปัญหาในเรื่องของความเกียจค้านที่มันผูกพันติดพันเราทำอะไรก็คิด เป็นไปไม่ได้อันนี้ก็อย่านะครับไปอยู่ใกล้ที่คนมีความคิดท้อถอยนะครับ ในการประกอบสัมมาอาชีพในการเลี้ยงชีวิตในการศึกษาเล่าเรียนเดี๋ยวนี้ลุงบุญส่งนั้นก็ศึกษาเล่าเรียนอยู่ นะครับที่ผม นั่งในเรื่องของทำคลิปอยู่ผมก็อยู่กลางทุ่งกลางนาอยู่ในบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่ปลอดโปร่งทำให้สมองนั้นคิด ไปทางบวกคิดไปแล้วมองเห็นแต่สิ่งที่มันเป็นไปได้ครับ นี่คือในเรื่องของการพัฒนานะครับนะในเรื่องของด้านความคิดความคิดนั่นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ผมได้บอกไปแล้วนะครับนะ เพราะว่าลุงบุญส่งนั้นก็กำลังศึกษามหาวิทยาลัยชีวิตอยู่นะครับนะ ผมเคยออกคลิปไปว่า ลุงบุญส่งนั้น จะไม่โกรธจะไม่โลภจะไม่หลง ก็ต้องพยายามนะครับนะฝึกหัดดัดตนให้เป็นไปให้ได้นะครับในเรื่องของการฝึกนิสัยของตัวเอง ท่านอย่าคิดว่าท่านอายุสูงแล้วเป็นไปไม่ได้นะครับนะหวังพึ่งแต่ลูกหวังพึ่งแต่อย่าคิดเลยครับ เหมือนกับมีดพระถ้าท่านไม่รับมันนะลงหินลับบ่อยๆท่านก็จะมีสนิมติดนะครับนะ ท่านก็จะมีในเรื่องของ อัลไซเมอร์สมองไม่ได้ใช้ สมองนั้นก็จะต้องหลงลืมนะครับ ขนาดลุงบุญส่งต้องคิดต้องทำต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดก็ยังมีนะครับนะสมองนั้นก็เสื่อมโทรมไปตามวัยตามคุณภาพ ที่เราใช้งานมัน ไม่ว่าสิ่งไหนครับไม่เรื่องของด้านความคิดด้านความฉลาดด้านความต่างๆนั้นเราต้องฝึกฝนนะครับนะอยู่โดยตลอดนะครับนะเราต้องเตรียมพร้อมเพื่อที่จะรับสถานการณ์ของ ภัยอันตรายต่างๆที่จะ มาถึงเรานี่คือถือว่าความพร้อมในเรื่องของการ ทำหน้าที่ นะครับนะในเรื่องของ การศึกษาเราเรียนในเรื่องของการหาเลี้ยงชีพ เราต้องถึงพร้อมด้วยทุกวิถีทางนะครับนะ เท่าที่ลุงบุญส่งได้ คิดมาเลี้ยงควายนั้น เมื่อก่อนนั้นก็ถือว่า ลุงบุญส่งคิดไม่ผิด เพราะได้ ทั้งขึ้นทั้งล่องก็ได้อย่างไรครับนะได้ผลทางอ้อมนั้นผมได้บอกไว้แล้วว่า สุขภาพนั้นเป็นสิ่งที่ได้ทางอ้อมนะครับในของการเลี้ยงควาย เพราะอะไรครับเพราะควายบังคับให้ผมต้องวิ่งให้ลุงบุญส่งต้องวิ่งให้ต้องเดินให้ต้อง ขยับเขยื้อนร่างกายอยู่ตลอดนั้นก็ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวเห็นไหมล่ะครับ ตั้งแต่ผมเลี้ยงควายมานี่ผมไม่ได้คุยนะครับนะ เข้าที่ปีที่15นะครับนะ ผมยังไม่มีความดันและเบาหวานไม่มีโรคนะครับนะ ที่จะมาทำให้ร่างกายนั้นอ่อนแอไปได้นั่นก็คือในเรื่องของ ด้านร่างกาย นะครับด้านจิตใจนั้นผมก็ได้ศึกษาเล่าเรียนศึกษาโดยตลอดนะครับในเรื่องของหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทำไมพระองค์ถึง พยายามนะครับนะ นำเสนอคำสอนของพระองค์ พระองค์ได้บอกว่า ถ้าท่านอยากเห็นพระเจ้าท่านก็ต้องเห็นธรรมนะครับผู้นั้นเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผมก็ได้ออกคลิปไปแล้วว่านี่คือสัจธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สั่งสอนมานะครับนะท่านอย่าหลงครับ อย่าหลงไปสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไม่ได้บอกนะครับนะให้ประพฤติปฏิบัติให้ไม่มีการละเว้น นะครับนะท่านอย่าเอาเปลือกของพุทธศาสนานั้น มา ทำให้ท่านนั้น ต้องหลงทางต้องหลงในเรื่องของ สิ่งที่เป็นเปลือกไม่ใช่แกนหรือแก่นของ หลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับในเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพในเรื่องของมุ่งสู่ในเรื่องของเป้าหมายของชีวิตนั่นคือให้หมดกิเลสนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมากลับมาเกิดอีกนั่นคือเป้าหมายขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่ ก็มี นะครับนะหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้บอกไว้ว่า ถ้าท่านไม่ มุ่งไป ในเรื่องของ โลกุตตรธรรมคือธรรมชั้นสูงขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็อยู่ใน โลกียธรรมนะครับธรรมที่ยังมีกิเลสอยู่นะครับก็คือในเรื่องของ อุทธสัมปทานสัมปทานนะครับในเรื่องของการ ขยันหมั่นเพียรในเรื่องของการประกอบกิจ การงานในเรื่องของการเลี้ยงชีพในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนก็ดีในเรื่องของการทำธุระของท่านก็ดี นะครับ ถ้าท่านทำหน้าที่ของท่าน นะครับนะ นั่นก็คือทางการทำปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆนะครับนะท่านปฏิบัติหน้าที่ของท่าน นะครับนะ ให้สุจริต นะครับนะมุ่งสู่ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองและพัฒนา สังคมพัฒนาประเทศชาติท่านก็จะมีความสุขครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ท่านเป็นตัวอย่างของลูกหลานท่านก็ได้ทั้ง ความสุขกายสุขใจ สุขทุกอย่างนั้นก็จะพรั่งพรูมาถึงท่านท่านก็จะมีพลังดูดในเรื่องของ ความรักความสามัคคีเข้ามาสู่ในตัวเองท่านก็จะมีความสุข การให้ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับนะในเรื่องขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ ดำเนินการสอนมาให้ท่านนั้นนะครับนะถือมาปฏิบัตินะครับสิ่งที่ท่านให้ละเว้นท่านก็ต้องละเว้นสิ่งที่ให้ท่านปฏิบัติท่านก็ต้องปฏิบัติอย่างที่ผมได้ พูดในวันนี้นั่นคือประโยชน์ ในปัจจุบัน4อย่างวันนี้ผมก็จะเพียงพูดในข้อหนึ่งนะครับนะในเรื่องของ อุทธสัมปทานะครับนะ ในเรื่องของความถึงพร้อมด้วยความหมั่นนะครับนะถ้าขยายก็พูดไปกันทั้งวันนะครับนะ อันนี้ก็คือในเรื่องของหลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าผมได้พูดวันนี้ก็ เป็นเวลาพอสมควรนะครับนะ อย่าลืมนะครับนะ กดกระดิ่งและ Subscribe ให้ลุงบุญส่งด้วยนะครับนะในโอกาสต่อไปผมก็จะมานำเสนอในเรื่องของข้อที่2นะครับนะในเรื่องของ อารักขสัมปทานะครับนะในเรื่องของ ถึงพร้อม ด้วยการรักษานะครับทรัพย์ที่เราหาได้เราก็ต้องมีการรักษาแล้วพรุ่งนี้ผมก็จะมานำเสนอข้อที่2ต่อไปครับวันนี้ผมก็ขอโอกาสจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ